เพิ่มนั่นแหละตามนั้น ตอนนี้ไม่ไม่ร้อนแล้วใช่ไหมฮะร้อนป่ะ
แจ็คยืมโทรศัพท์มาใกล้ๆหน่อยเน็ตมันไม่วิ่งเลย
อ่ะ เอาดูทุกคนตัวแดงกันหมดแล้วนะฮะ เขาบอกว่าวันนี้พวกเราอยู่ได้ถึงประมาณห้าทุ่มนะฮะ
เดี๋ยวผมก็คืนให้พี่
ห้าทุ่ม
ห้าทุ่มเลยนะครับพี่
ป่าผมล้อเล่น
โอเคขอบคุณครับ
พี่จะไม่กลับไปนอนกันเลยเนี่ย
ห้า ห้า ห้าทุ่มพ่อง
โอ้ยผมลายาวยาวแล้วแหละโชคดีพีท
ระยาว
ลาออกเลย
โชคดีพี่แก้ว
แบบพี่
ลาออกเลยไหม
จะดีแหละครับ
ยังหางานใหม่ไม่ได้เลย ลายาวนู่นเจอผมอีกทีวันอังคารหน้า จริงๆเขาให้ลาลาแต่งงานเว้ยได้เจ็ดวัน
อ๋อ
พี่เก่งลาคลอดแล้ววะเนี่ย
พี่ไก่บอกพี่ไก่บอกเฮ้ยมึงจะลาเต็มเลยเหรอ
จะจะลองได้ยังเนี่ย
มา เนื้อยังไม่มารอแป๊บหนึ่ง เออ จริงเหรอ ไอพีทมันไม่ไปไหนอยู่แล้วใกล้บ้านมันโหโคตรใกล้อ่ะ
เดี๋ยวขอขอใช้วิฟีแป๊บหนึ่งนะครับ
ห้ำยังมีหด
เฮ้ย
ไม่ยาก
ให้พี่แม็กช่วยร้องก็ได้
มาพี่ตีกลองเองดีกว่า
พี่ร้องเพลงเนี่ยเพลงนี้ต้องเพลงพี่แล้ว
โอเค เนื้อไม่มาเห็นปะ มา
อ่ะอย่างนั้นดีกว่านะพี่
เดี๋ยวให้มือกีตาร์ช่วยร้องฮะผมก็จำเนื้อไม่ค่อยได้
ขึ้นดิพี่
ต้องให้พี่พี่เก่ง
ฟ้ายังมีมน ฝนยังมีวันแรง สลากยังมีกินแบ่ง แต่หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทางน้ำยังมีวันหมด รถยังมีวันล้าง แต่หากจะให้ล้างใจ ว่าจะลืมเธอไปไม่มีทางก็ถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอิน อยากบอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม ไม่ช่วยกูเลย ตามใจ วนเป็นไปแต่รักเธอ อยากเปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคนแต่เปลี่ยนยังไงทำไมรักยังอยู่เหมือนเดิม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ช่วยหน่อย สียังมีวันเปลี่ยน เขียนยังมีวันลบ ละครยังมีวันจบ ระวังระวังหงายไปนะ แต่หากจะจบใจนี้ไม่มีทางรักยังมีวันปิด คิดยังมีวันคิด แต่หากจะให้คิดผิด ผิดไม่ให้คิดถึงไม่มีทางก็เหตุการณ์
หาเก๋
อะไร ในหัวใจ บอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีใหม่
ระวังคูดด้วยระวังคูด
แต่ทำไม ไม่ตามใจ
แซวกูตลอด
วนเวียนไปแต่รักเธอ อยากเปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคนแต่เปลี่ยนยังไงจะไหม ยังยังเหมือนเดิม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ขอบคุณมากครับผมขอบคุณอีกรอบเลยนะครับ
เอาไม่เอาเท่าไหร่ไม่อ้าเลยเหรอ
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ขอบคุณมากครับ เฮ้ย พอแล้ว ไอ้หนุ่มท้องไป